สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เป็น เอฟ ซี ช่องเหรียญของรักของหวงทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็นำเหรียญมา ให้ทุกท่านได้รับชม เป็นเหรียญพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองซึ่งมีขนาดเล็กนะคะ คือเป็นเหรียญปกติที่ใช้ซ้อยอยู่ในท้องตลาด ราคาก็หนึ่งบาทนะคะ แต่ว่าเหรียญที่คัดมาให้รับชมห้าไม้ทุกท่านได้รับชมอาจจะเป็นเหรียญที่ไม่เคยลงในคลิปมาก่อนนะคะ เพราะเหรียญที่ ลงในคลิปมาก่อนบางครั้ง ก็มีการลงซ้ำไปมั่งนะคะซึ่งทำให้ทุกท่านเบื่อ ฉะนั้นพยายามนำคลิปนำเหรียญที่ไม่เคยลงมาลงกันแล้วนะคะ พ่อแม่พี่น้องจะเห็นว่า เหรียญ ในพศที่ผ่านมานานๆแล้วจะอ้ายากขึ้นทุกวันนะคะถ้าเราไปพลิกตอนนี้ไม่ค่อยเชื่อแล้วมันจะมาเชื่อเหรียญในสมัยรัชกาลที่สิบมากนะคะ ซึ่งเหรียญรัชกาลที่เก้าก็สูญหายไปหมดแล้วนะคะไปอยู่ที่นักสะสมหรือ คนชอบเหรียญที่เขาเก็บกันไว้นะคะหรือว่าเขาเก็บ ครับไปของคลังมั่งก็ไม่แน่ใจนะคะนี่ก็พูดไม่ได้นะคะ เหรียญพระเศียรเล็กนะคะก็ ตาว่าจากคำบอกเล่าของ หลายๆท่านที่เขามีความรู้มากว่าช่วงนี้นะคะก็บอกว่าจะผลิตขึ้นมาส่ง แบบก็คือ ด้านล่างที่เป็นวัดพระแก้วนี่ก็เหมือนกันนะคะส่วนมาก แต่ด้านหน้าที่เป็นพระปักตร์ของพ่อหลวงรเก้าจะมีสองแบบคือแบบ พระปักตร์เล็กกับพระปักตร์โตนะคะคือเล็กกับใหญ่นะคะเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้านะคะ เขาบอกต่อว่าพระเศียรเล็ก ที่ นำไม้รับชมนี่ มันมีที่แม่เหล็กดูดติดกับไม่ติดนะคะ แต่ว่าพระเศียรเล็กแล้วก็มีแม่เหล็ก ดูดติดนั่นถือว่าหายากนะคะ แต่ถ้าว่าพระเศียรใหญ่ ที่แม่เหล็กดูดไม่ติดก็หายากแล้วฉะนั้น ถ้าเหล็กต้องดูดติด ถ้าใหญ่ต้องดูดไม่ติดถึงจะมีราคาเราอย่ามาสนใจจุดนั้นนะคะมาสนใจจุดนี้ดีว่าจุดที่ว่าตานมีเก็บแล้วหรือยัง ท่านั้นนะคะถ้าตานมีเก็บแล้วก็บายใจได้เลยว่าเก็บไว้ให้ลูกให้หลานได้รับชมกันนะคะพอโซ่ที่สำคัญสำคัญที่หายากแล้วนะปัจจุบันให้ตานเก็บเอาไว้นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ